ษลงหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ทางการ Sunday Times ว่าการทำสงครามลูกผสมรูปแบบใหม่เกิดขึ้นในความขัดแย้งยูเครนมีการผสมผสานทั้งสงครามการเมืองสงครามการเงินสงครามเทคโนโลยีและไซเบอร์รวมถึงสงครามการรับรู้ โดยในปัจจุบันและอนาคตความขัดแย้งในท้องถิ่นและความวุ่นวายจะเกิดขึ้นบ่อย ปัญหาระดับโลกจะรุนแรงและเข้าสู่ความวุ่นวายมากยิ่งขึ้นและการเปลี่ยนแปลงช่วงใหม่โดยเฉพาะการสกัดกั้นโอบล้อมตัดขาดกดขี่และภัยคุกคามจากตะวันตกบางชาติก็จะเพิ่มมากขึ้น ซึ่งช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาทาง PLA ค่ะได้ให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อมทำสงครามสมมุติเพราะว่าจีนขยายแสนยานุภาพทางการทหารเหนือไต้หวันทำให้ตนเองนั้นก็เสี่ยงต่อความขัดแย้งต่อสหรัฐเพิ่มมากยิ่งขึ้น ขณะที่สปป.ลาวและจีนค่ะได้จัดการซ้อมรบร่วมกันที่แขวงหลวงพระบางเป็นเวลา 20 วันโดยใช้กำลังพลร่วมกันราว 900 นายภายใต้รหัสโล่มิตรภาพ 2023 ซึ่งก็ถูกมองว่าเป็นการผลักดันครั้งใหญ่ของจีนที่ต้องการเข้าไปมีส่วนร่วมกับหนึ่งในเพื่อนบ้านแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ปีนี้จีนและกัมพูชาก็เพิ่งซ้อมรบร่วมกันในน่านน้ำของกัมพูชาเป็นครั้งแรกอีกด้วยค่ะ